เดี๋ยววันนี้พาดูเตียงนอนครอบครัวขนาด 10 ฟุตนะฮะ วันนี้มี 2 รุ่นที่เอามาตั้งโชว์เป็นเตียงนอนครอบครัว 10 ฟุต รุ่น W10 แล้วก็รุ่นดึงลอนเสริมปีกขนาด 5 ฟุต อันนี้งานผ้าพัสยานะกันน้ำเดี๋ยวผมพาดูรุ่นW10 ก่อนเลย คุณลูกค้าสั่งทำพิเศษเป็นไซส์ครอบครัวขนาด 10 ฟุต ใช้ที่นอน 5 ฟุต 2 หลังวางชิดติดกัน เป็นขนาด 10 ฟุตแบบนี้ แล้วก็สั่งหัวเตียงรุ่น W10 แซมเส้นสีทองวัสดุหุ้มเนี่ยเป็นงานหนัง
โห
ลดความสูงหัวเตียงลงเหลือ 120 เซน
หัวใหญ่มากขนาดกี่ฟุตคะเนี่ยแอดมินต้น
ใหญ่มาก 10 ฟุตครับ 10 ฟุตนี่คือแบบยาวๆแบบนี้เลยนอนกันกลิ้งแบบเต็มที่เลยนะฮะอันนี้
โอ้10 ฟุตเลย อืม
เป็นรุ่น W10 นะ ก็คือลดหัวเตียงลงเหลือ 120 เซนอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อกี้ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยเลือกลิ้นชักนะครับ เอาไว้ปลายเท้าทั้งหมดเลย 4 ใบนะครับ เป็นไซส์5 ฟุตต่อกับ 5 ฟุตนะครับ ชุดนี้เลยกลายเป็น 10 ฟุตนะฮะแบบนี้นี่ฮะ
อืม
ลูกลิ้นชักภายในต่างๆนะครับ คุณลูกค้าอัปเกรดมือจับสแตนเลสสีทองด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนี่ฮะมือจับสแตนเลสสีทองทั้ง 4 ใบเลย match กับหัวเตียงที่เราใส่เส้นคาดทองเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ฮะโอเค เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนเสริมปีก ขนาด 5 ฟุต นะฮะแต่คุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากันน้ำไร้สารพิษนะครับนะฮะของพาซาย่านะครับนี่ฮะสวยงามมากๆ ตัวนี้เป็นงานผ้าพาซาย่าแบบทั้งชุดเลยนะฮะไม้พื้น ลูกลิ้นชักภายในต่างๆ ใช้เป็นงานผ้าพาซาย่าหมดเลยนี่ฮะลองดูนะ ภายในที่ให้ไป นี่ครับ ด้านหลังด้านหน้า ด้านไม้พื้น ภายในลูกลิ้นชักต่างๆ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย ลูกลิ้นชักตรงนี้เราทำแบบเปิดจากด้านล่างเห็นป่ะเวลาปิดเข้าไปจะเนียนแบบนี้เวลาเปิดจากด้านล่างแบบนี้ครับนี่ครับ
อืม
นี่ สามารถเก็บของได้ตำแหน่งลิ้นชักตรงนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งผลิตแบบเอาไว้ปลายเท้าก็ได้สั่งผลิตเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ แล้วแต่มุมห้องของคุณลูกค้าวันนี้ก็จะมี 2 รุ่นที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้จะเป็นรุ่น W10 นะครับขนาด 10 ฟุตนะครับแล้วก็รุ่นดึงลอนเสริมปีกขนาด 5 ฟุต วันนี้มีตั้งโชว์ 2 รุ่นนะครับโครงสร้างนะครับรับประกัน 10 ปี โครงสร้างไม้จริง ไม้สนนิวซีแลนด์นำเข้าอบแห้งป้องกันเชื้อราไม้พื้นฐานรองที่นอนต่างๆ ที่ใช้ทำโครงสร้างตรงนี้เป็นไม้เกรด E1 นะครับแข็งแรงชัวร์ 100% ยังไงฝากผลงานของ inbestfurniture เอาไว้ด้วยครับ